มาร์คัส ออเรเลียส เป็นหนึ่งในนักปรัชญาชาวสโตอิกที่มีชื่อเสียง และเป็นที่รู้จักมากที่สุดตลอดกาล เขาเป็นจักรพรรดิโรมันตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 161 ถึง 180 และเป็นผู้ปกครองคนสุดท้ายในสายที่ต่อมารู้จักกันในนาม 5 จักรพรรดิผู้ทรงธรรม The Five Good Emperors เขาอยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจสูงสุดตำแหน่งหนึ่งของโลกในเวลานั้น และสามารถเข้าถึงการตระหนักรู้ถึงสิ่งยั่วยุ และความปรารถนาทั้งหมดของเขาได้หากเขาต้องการ แต่แทนที่จะเป็นเช่นนั้น เขากลับอุทิศชีวิตเพื่อความเป็นธรรมและความยุติธรรม ในระหว่างการปกครองของเขา โอเรเลียส ได้หาเวลาเขียนงานเขียนเชิงอัตชีวประวัติชุดหนึ่ง ที่ปัจจุบันรู้จักกันในชื่อการครุ่นคำนึง หรือ Meditations ซึ่งได้กลายมาเป็นหนึ่งในตำราที่สำคัญที่สุดในปรัชญาสโตอิก ในการครุ่นคำนึง ออเรเลียส ได้อธิบายแนวทางในการพัฒนาตนเอง สิ่งเหล่านี้ส่วนใหญ่มุ่งเน้นไปที่การมองในมุมมองระดับจักรวาล หรือ taking a cosmic perspective และการวิเคราะห์วิจารณ์การตัดสินใจของคุณต่อตนเองและผู้อื่นอย่างจริงจัง ในฐานะผู้นำของจักรวรรดิอันทรงพลังที่ต้องเผชิญกับสงครามหลายครั้งในรัชสมัยของเขา ออเรเลียสใช้ปรัชญาสโตอิกของเขาเองเพื่อปลดปล่อยความเครียดและความกังวล และเพื่อเป็นผู้นำที่ดีที่สุด และน่าเชื่อถือที่สุดเท่าที่เขาจะเป็นได้ ลัทธิสโตอิกเป็นปรัชญาโบราณที่มีชื่อเสียงอย่างมาก ซึ่งนอกเหนือจากจะเป็นทฤษฎีแล้ว ยังเป็นแนวคิดและการดำเนินชีวิตที่สร้างแรงบันดาลใจอย่างแท้จริง ชาวสโตอิกเชื่ออย่างแรงกล้าว่า การทำในสิ่งที่ถูกต้องคือกุญแจสู่ความสุขของปัจเจกชน และเพื่อที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องได้นั้น การตัดสินใจที่ถูกต้องและการคิดอย่างมีเหตุผลที่ชัดเจนจึงเป็นสิ่งจำเป็น ดังนั้นด้วยเหตุนี้ในวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงวิธีที่คุณสามารถพัฒนาจิตใจที่มีเหตุผล หรือ rational mind ผ่านบทเรียนสำคัญ 5 ประการ ที่สามารถช่วยให้คุณคิดได้ชัดเจนยิ่งขึ้น จากคำสอนของมาร์คัส ออเรเลียส 1. ฝึกฝนการรับรู้ของคุณ Train your perception มาร์คัส ออเรเลียส กล่าวว่า เลือกที่จะไม่รู้สึกว่าถูกทำร้าย แล้วคุณจะไม่รู้สึกว่าถูกทำร้าย อย่ารู้สึกว่าถูกทำร้าย แล้วคุณก็จะไม่ถูกทำร้าย หนึ่งในบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของลัทธิสโตอิก คือการควบคุมการรับรู้ของคุณ เราคุ้นเคยกับการตัดสินทุกสิ่งที่เราพบเจอ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ใดที่เราประสบ ผู้คนที่เราพบเจอ ทิวทัศน์ที่เราเห็น ทั้งหมดนี้ล้วนได้รับการตัดสินคุณค่าจากเรา บางสิ่งถูกตัดสินว่าไม่ดี ดี น่าเบื่อ สนุก สวยงาม น่าเกลียด เป็นต้น นี่คือการปฏิบัติที่เหนื่อยล้าอย่างมากโดยที่เราไม่รู้ตัว และยังเป็นสิ่งที่อาจส่งผลเสียต่อชีวิตของเราด้วย ยกตัวอย่างเช่น การตัดสินทุกปฏิสัมพันธ์ที่คุณมีในวันที่ยากลำบากโดยเฉพาะว่าแย่มาก ยิ่งทำให้วันนั้นดูเลวร้ายยิ่งขึ้น หากคุณตีตราปาร์ตี้ที่คุณไปว่าน่าเบื่อ มันก็จะเป็นเพียงแค่นั้น ส่วนที่น่าเบื่อส่วนหนึ่งในสัปดาห์ของคุณ เรามักปล่อยให้การตัดสินเริ่มแรกของเราถูกครอบงำด้วยอารมณ์ ซึ่งหมายถึงมันอาจจะไม่สมเหตุสมผลทั้งหมด นอกจากนี้ แนวโน้มของเราที่จะตัดสินทุกช่วงเวลาของชีวิต ยังมาพร้อมกับแนวโน้มที่จะพูดในเชิงอุปมาอุปไมย และพูดเกินจริงที่ทำให้สิ่งต่างๆ ดูแย่ลง หากคุณถูกคู่รักทิ้ง คุณอาจพูดว่าแฟนเก่าของคุณหักอกคุณ แทนที่จะพูดถึงข้อเท็จจริงพื้นฐานที่ว่า พวกเขาไม่ได้รู้สึกกับคุณเหมือนเดิมอีกต่อไป วิธีการพูดแบบนี้ หรือมากกว่านั้นคือ วิธีคิดแบบนี้ เป็นตัวกำหนดความรู้สึกของคุณ ไม่ใช่เหตุการณ์ที่แท้จริงที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ แต่เป็นวิธีที่คุณเลือกที่จะคิดเกี่ยวกับมันโดยไม่รู้ตัว ในทางกลับกัน ชาวสโตอิก สนับสนุนให้ผู้คนระมัดระวังในการตัดสินทุกสิ่งที่คุณพบเจอ และสิ่งที่คุณทำ และหนึ่งในวิธีที่ระมัดระวังคือ การยกเลิกการตัดสินของคุณ ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วหมายถึง การมองข้ามมันไป เพื่อที่จะสามารถลืมสัญชาตญาณแรก และตัดสินบางสิ่งผ่านเลนส์ที่เป็นบวกและสมเหตุสมผลมากขึ้น คุณอาจจะลองปรับกรอบความคิดใหม่เกี่ยวกับปาร์ตี้ที่น่าเบื่อนั้นในใจของคุณ ว่าเป็นงานที่คุณได้เห็นสถานที่ใหม่ และได้พบปะผู้คนใหม่ๆ โอเค หลังจากนั้นคุณอาจจะสังเกตว่าคุณไม่ได้รู้สึกเชื่อมโยงกับใครเป็นพิเศษ แต่คุณก็ไม่ได้เข้าไปด้วยความคาดหวังในแง่ลบ ดังนั้นการฝึกฝนที่จะไม่ตัดสินทุกสิ่งโดยอาศัยสัญชาตญาณแรกและอารมณ์ของคุณ จึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นฝึกฝนการรับรู้ของคุณต่อชีวิต เมื่อใดก็ตามที่คุณคิดถึงสิ่งใดในลักษณะที่มีความคิดเห็น จงถามตัวเองว่า นี่สมเหตุสมผลหรือไม่ ฉันใช้อะไรเป็นพื้นฐานในการตัดสิน มีวิธีที่ดีกว่า หรือเป็นบวกกว่านี้ในการตีความหรือไม่ มาร์คัส ออเรเลียสเน้นย้ำว่า ความเจ็บปวดจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณพิจารณาว่ามันเป็นความเจ็บปวดเท่านั้น ซึ่งหมายถึงประสบการณ์ที่ยากลำบาก ใด ๆ ที่คุณผ่านมา จะดูเหมือนยากและเลวร้ายยิ่งขึ้น ยิ่งคุณพิจารณาว่ามันยากและเลวร้ายมากเท่าไหร่ ดังนั้น คุณจึงมีความควบคุมได้เต็มที่ว่าสถานการณ์บางสถานการณ์จะส่งผลกระทบต่อคุณมากน้อยแค่ไหน ชาวสโตอิกยังสนับสนุนให้คุณมองทุกสิ่งที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นเป็นโอกาสหรือแหล่งที่มาของสิ่งที่ดี แบบฝึกหัดหนึ่งในการฝึกฝนมุมมองของคุณในแบบสโตอิก มีความท้าทายที่เรียกว่า การพลิกอุปสรรคให้เป็นประโยชน์ เมื่อเพื่อนร่วมงานใหม่เรียนรู้ช้า และความผิดพลาดของพวกเขาส่งผลกระทบต่อกำไรของบริษัท คุณอาจรู้สึกหงุดหงิด เพื่อนร่วมงานคนนี้เป็นอุปสรรคต่อสิ่งที่คุณพยายามที่จะทำให้สำเร็จ คือความมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และกำไร
อย่างไรก็ตาม สถานการณ์นี้ก็อาจเป็นโอกาสสำหรับสิ่งดีๆได้เช่นกัน มันเป็นโอกาสให้คุณได้ฝึกฝนความอดทน เพื่อเป็นครูที่ดีขึ้น เพื่อเรียนรู้วิธีการผสมผสานคนใหม่ๆเข้ากับบริษัท และวิธีรับมือกับช่วงเวลาที่ตึงเครียด ทักษะทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ในภายหลังเช่นกัน และยังช่วยให้คุณเพิ่มผลกำไรในระยะยาวได้อีกด้วย ในเรื่องนี้ มาร์คัส ออเรเลียส กล่าวคำที่มีชื่อเสียงว่า อุปสรรคต่อการกระทำกลับช่วยส่งเสริมการกระทำ สิ่งที่ขวางทางกลับกลายเป็นหนทาง โดยสรุปแล้ว แทนที่จะตัดสินทุกสิ่งที่คุณพบเจอในแง่ที่เกินจริง จงใช้เวลาในการมองสิ่งต่างๆ ตามที่มันเป็นอย่างเป็นกลาง และคุณอาจพบว่าชีวิตนั้นเรียบง่ายและชัดเจนกว่าที่คุณคิด ทุกสถานการณ์มีการตีความที่เป็นบวกมากขึ้น และเป็นลบมากขึ้น เมื่อคุณปรับทัศนคติของคุณให้สอดคล้องกัน คุณจะพบว่าไม่มีอะไรมารบกวนจิตใจของคุณได้มากเท่าที่เคยเป็น และคุณจะผ่านชีวิตไปได้ง่ายขึ้นมาก 2. เรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์ของตน มาร์คัส ออเรเลียส แนะนำเราว่า หยุดปล่อยให้อารมณ์ของคุณอยู่เหนือสิ่งที่จิตใจบอกคุณ หยุดเสแสร้ง เห็นแก่ตัว และหงุดหงิดง่าย การกระทำตามอารมณ์มักถูกมองว่าตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับการกระทำอย่างมีเหตุผล และนี่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่มีเหตุผล ไม่มีอะไรที่บดบังการตัดสินใจของเราได้มากไปกว่าอารมณ์ของเราเอง ดังนั้นถ้าคุณต้องการคิดอย่างชัดเจนตลอดเวลา หนึ่งในทักษะที่สำคัญที่สุดที่ต้องเชี่ยวชาญคือ ความสามารถในการควบคุมอารมณ์ของคุณ ตามคำกล่าวของมาร์คัส ออเรเลียส อารมณ์โกรธโดยเฉพาะอย่างยิ่งส่งผลเสียมากกว่าผลดีต่อเรา ตรงกันข้ามกับที่หลายคนคิดหรือพยายาม การควบคุมอารมณ์ไม่ได้หมายความว่าการกดเข็มมันไว้ เมื่อคุณรู้สึกโกรธอย่างรุนแรง อันเป็นผลมาจากการทุกข์หักหลัง คุณไม่สามารถควบคุมความโกรธนี้ได้ โดยการปฏิเสธการมีอยู่ของมันต่อตัวคุณเองหรือผู้อื่น หรือโดยการแสร้งทำเป็นว่าคุณไม่เป็นไร มันจะยังคงอยู่ที่นั่น ไม่ว่าคุณจะกดมันลงไปลึกแค่ไหนก็ตาม
แต่การควบคุมอารมณ์เช่นความโกรธ ตามความเห็นของชาวสโตอิกทำได้โดยการเบี่ยงเบนอารมณ์ ดังนั้นเมื่อคุณรู้สึกโกรธในครั้งต่อไป ให้ถามตัวเองว่าคุณสามารถทำอะไรกับความโกรธนั้นได้บ้าง การตะโกนใส่คนที่ทำร้ายคุณอาจดูน่าดึงดูด แต่มันจะช่วยลดความเจ็บปวด หรือทำให้สถานการณ์ดีขึ้นหรือไม่ มันจะช่วยให้คนที่หักหลังคุณดีขึ้นหรือไม่ กล่าวโดยสรุปคือ คิดถึงสิ่งที่คุณอยากจะทำแล้วถามตัวเองว่ามันมีประโยชน์หรือไม่ ถ้าไม่ให้หาวิธีแสดงอารมณ์ของคุณที่เป็นประโยชน์ บางทีคุณอาจได้รับผลลัพธ์ที่ดีกว่า โดยการพูดคุยอย่างใจเย็นกับคนที่ทำร้ายคุณ อธิบายความรู้สึกของคุณ และพยายามมองในมุมของเขา คุณยังสามารถเขียนบันทึก ออกกำลังกาย เล่นวิดีโอเกม หรือทำสิ่งอื่น ๆ ใด ๆ ที่อาจช่วยให้คุณปลดปล่อยความโกรธในภายหลัง ในอีกตัวอย่างหนึ่ง คือความวิตกกังวลหรือความกลัว คุณไม่สามารถผลักดันมันลงไปเฉย ๆ ได้ แต่คุณสามารถเบี่ยงเบนมันได้ แทนที่จะปล่อยให้ความวิตกกังวลทำให้คุณเป็นอัมพาต คุณสามารถใช้มันเพื่อท้าทายตัวเอง ให้ลงมือทำในสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกอย่างนั้น และรับรู้ถึงการมีอยู่ของมันตลอดไป
สมมุติว่า คุณกลัวเกินกว่าจะขอขึ้นเงินเดือนกับเจ้านาย หลายคนมองว่าความกลัวเช่นนี้เป็นเหตุผลที่จะไม่ทำบางสิ่ง และพวกเขาปล่อยให้ตัวเองถูกฉุดยั้งโดยความวิตกกังวลของพวกเขา คนอื่นอาจจะสามารถทำมันได้ และมองว่าความวิตกกังวลของพวกเขาเป็นสิ่งที่ขวางทาง และจำเป็นต้องถูกกดไว้และเพิกเฉย แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นเช่นนั้น แต่ความกลัวของคุณเป็นสิ่งที่สามารถแสดงออกได้อย่างดีต่อสุขภาพ และอาจกลายเป็นประโยชน์ในที่สุด ตัวอย่างเช่น ความกลัวนี้ทำให้คุณคิดถึงทุกสิ่งที่อาจผิดพลาดได้ ซึ่งจะนำคุณไปสู่การพิจารณาคำถามที่เป็นไปได้ทั้งหมด ที่เจ้านายของคุณอาจถาม ข้อโต้แย้งทั้งหมดที่คุณอาจได้ยิน โดยวิธีนี้คุณสามารถเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งเหล่านั้น และวางแผนสำหรับแต่ละสถานการณ์ที่เป็นไปได้ แต่ที่สำคัญที่สุด ความกลัวนั้นให้แรงจูงใจเชิงบวกในการลงมือทำเพื่อท้าทายตัวเองและเติบโตในฐานะบุคคล เพื่อพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าคุณทำได้ เพื่อก้าวไปข้างหน้า ไม่ใช่แม้ว่าจะกลัว แต่ส่วนหนึ่งเป็นเพราะความกลัวนั้น และในสถานการณ์นั้น คุณสามารถตระหนักถึงความวิตกกังวลได้ตลอดและคิดว่า มันยอดเยี่ยมแค่ไหนที่ฉันกำลังพยายามทำสิ่งนี้อยู่ เมื่อคุณจัดการเบี่ยงเบนอารมณ์ที่รุนแรงได้อย่างง่ายดาย คุณจะเป็นคนที่สงบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และอารมณ์ของคุณจะไม่ลดทอนความสามารถในการคิดอย่างมีเหตุผล และตัดสินใจอย่างชาญฉลาด การควบคุมอารมณ์ คือกุญแจสู่จิตใจที่สงบยิ่งขึ้น
3. ฝึกฝนการแบ่งแยกระหว่างสิ่งที่ควบคุมได้และไม่ได้ Exercise the dichotomy of control ดังที่มาร์คัส ออเรเลียสกล่าวไว้ คุณมีอำนาจเหนือจิตใจของคุณ ไม่ใช่เหตุการณ์ภายนอก ตระหนักถึงสิ่งนี้แล้วคุณจะพบความแข็งแกร่ง การแบ่งแยกระหว่างสิ่งที่ควบคุมได้และไม่ได้ คือการแยกระหว่างสิ่งที่เราควบคุมได้ และสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ตัวอย่างเช่น สภาพอากาศ ปัญหาการจราจร หรือสิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับคุณ ล้วนอยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณ แต่คุณแต่งตัวอย่างไร คุณออกจากบ้านกี่โมง และประเภทของคุณที่คุณอยู่ด้วย นั่นคือสิ่งที่คุณควบคุมได้ ดังนั้น เมื่อใดก็ตามที่คุณเผชิญกับสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกบางอย่าง ให้ถามตัวเองว่า ฉันควบคุมอะไรได้บ้าง อะไรก็ตามที่คุณควบคุมได้ คือเหตุผลในการลงมือทำ อะไรก็ตามที่คุณควบคุมไม่ได้ คุณควรเรียนรู้ที่จะยอมรับและโอบกอดมัน โดยไม่ปล่อยให้มันส่งผลกระทบต่อคุณ การเรียนรู้ที่จะแยกแยะสองสิ่งนี้ และปฏิบัติตามนั้นสามารถทำให้จิตใจของคุณปลอดโปร่งได้ทันที ส่วนสำคัญอย่างยิ่งของการแบ่งแยกระหว่างสิ่งที่ควบคุมได้และไม่ได้คือ Amor Fati หรือแปลว่า ความรักในโชคชะตา หรือ love for fate เมื่อคุณโอบกอดชีวิตและทุกสถานการณ์ที่มันนำมาให้ คุณจะรักชีวิตเสมอ คุณไม่สามารถหลบหนีโชคชะตาหรือตัดสินใจเลือกสถานการณ์ที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณได้ แต่คุณสามารถเลือกที่จะรักชีวิตของคุณได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากคุณพบว่าคุณถูกปฏิเสธจากงานที่คุณต้องการมานานหลายปี คุณอาจคิดว่าไม่มีทางแก้ไขในสถานการณ์เช่นนี้ได้ คุณต้องการงาน พยายาม และล้มเหลว คุณไม่สามารถแกล้งทำเป็นรักโชคชะตาในสถานการณ์เช่นนี้ได้ อย่างไรก็ตาม นี่เป็นความเข้าใจผิด แทนที่จะมองความจริงที่ว่าคุณไม่บรรลุความทะเยอทะยานของคุณในแง่ลบเพียงอย่างเดียว ให้ตรวจสอบว่าอะไรนำไปสู่ผลลัพธ์เชิงลบนั้น และใช้มันเพื่อสร้างความก้าวหน้าในเชิงบวก ไม่ว่าเหตุผลที่คุณไม่ได้งานจะเป็นความล้มเหลวในส่วนของคุณ ซึ่งในกรณีนี้เป็นสิ่งที่คุณควบคุมได้ คุณสามารถทำงานกับความล้มเหลวนั้นได้ และพยายามอีกครั้ง เมื่อมีโอกาสคล้ายๆกันปรากฏขึ้นในอนาคต หรือเหตุผลนั้นเป็นปัจจัยภายนอก เช่น การเล่นพรรคเล่นพวก หรือบุคลิกที่ไม่เข้ากันกับสมาชิกในทีมว่าจ้าง นี่ไม่เคยอยู่ในความควบคุมของคุณ หมายความว่าโอกาสนั้นไม่เคยมีอยู่จริง และไม่มีประโยชน์ที่จะอารมณ์เสียกับสิ่งที่ไม่เคยมีอยู่จริง ส่วนหนึ่งของการยอมรับโชคชะตา คือการถอยห่างจากผลลัพธ์ที่แน่นอน และจากเครื่องหมายวัดความสำเร็จภายนอก ตัวอย่างเช่น หากคุณอยากเป็นนักเขียน และวัดความสำเร็จของคุณด้วยยอดขายหนังสือของคุณ คุณก็จะปล่อยให้ความสำเร็จของคุณถูกควบคุมโดยตลาดหนังสือที่คาดเดาไม่ได้ในเวลานั้น แต่ถ้าคุณเลือกที่จะวัดความสำเร็จของคุณด้วยความพึงพอใจที่คุณมีต่อผลงานที่สำเร็จ หรือด้วยปริมาณงานที่คุณทุ่มเทลงไป คุณก็จะสามารถควบคุมความสำเร็จของคุณได้ ดังนั้นจงทำทุกอย่างที่อยู่ในอำนาจของคุณ เพื่อพยายามบรรลุเป้าหมาย แต่อย่าลืมว่าคุณอาจจะไม่บรรลุเป้าหมายเหล่านั้น และยอมรับความเป็นไปได้นี้ล่วงหน้า หากเราใส่ใจเฉพาะสิ่งที่อยู่ในความควบคุมของเรา และสาบานว่าจะยอมรับทุกสิ่งที่ไม่ได้เป็นไปตามนั้นทุกอย่างตามที่มันเกิดขึ้น เราจะพบตัวเองสงบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม 4. คำนึงถึงคุณธรรมอยู่เสมอ จงขุดลึกลงไปในตัวคุณ เพราะมีบ่อน้ำแห่งความดีงาม ที่พร้อมจะไหลออกมาเสมอ หากคุณยังคงขุดต่อไป คุณธรรม คือ ความเป็นเลิศด้านอุปนิสัย หรือพูดง่ายๆก็คือ พฤติกรรมที่ดีงามทางศีลธรรม พฤติกรรมที่ดีงามทางศีลธรรม ไม่เพียงแต่จะเป็นประโยชน์ต่อคุณและคนรอบข้างเท่านั้น แต่ยังเป็นประโยชน์ต่อประโยชน์ส่วนรวมด้วย ชาวสโตอิกเชื่อมั่นในจักรวาลที่พึ่งพาอาศัยกัน ที่ทุกสิ่งและทุกคนเชื่อมโยงกันในทางใดทางหนึ่ง ดังนั้น ตามหลักสโตอิก สิ่งที่ดีที่สุดเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ก็คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณในที่สุด นี่เป็นเหตุผลที่ชาวสโตอิกเชื่อมั่นว่าคนที่มีเหตุผลที่สุด คือคนที่อุทิศตัวเองให้แก่ประโยชน์ส่วนรวม หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ กระทำอย่างมีคุณธรรม การไม่กระทำอย่างมีคุณธรรมเป็นผลมาจากความไม่รู้ตามความเห็นของชาวสโตอิก เมื่อชีวิตเหวี่ยงคุณไปในทิศทางที่ไม่คาดคิด คุณธรรมสามารถนำคุณไปสู่สิ่งที่ควรทำและทำให้คุณมีหลักยึด นี่เป็นเหตุผลที่คนที่เปี่ยมด้วยคุณธรรมที่สุด คือคนที่สงบและผ่อนคลายที่สุด
เพื่อที่จะเป็นผู้มีคุณธรรม เราต้องคำนึงถึงคุณธรรมที่สำคัญที่สุด 4 ประการของลัทธิสโตอิกไว้ในใจ ปัญญา wisdom ความยุติธรรม justice ความพอประมาณ temperance และความกล้าหาญ courage ปัญญาในสายตาของชาวสโตอิกคือความสามารถในการตัดสินว่าอะไรดีอะไรไม่ดี อะไรอยู่กึ่งกลาง หรืออะไรเป็นกลาง แทนที่จะถูกควบคุมโดยอารมณ์ เราต้องคิดอย่างชัดเจน และมีตรรกะว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องทางศีลธรรมที่ควรทำ เมื่อคุณมีสองทางเลือกในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ปัญญาคือความสามารถในการคิดทบทวนทั้งสองทาง ความยุติธรรมได้มาทางปัญญา และหมายถึงการทำทั้งสิ่งที่ถูกต้อง และเป็นธรรมต่อผู้อื่นและต่อตัวเราเอง ชาวสโตอิกถือว่านี่เป็นหน้าที่ของตนเองต่อเพื่อนมนุษย์ และต่อสังคมโดยรวม คุณธรรมประการที่ 3 ความกล้าหาญคือความสามารถในการลงมือทำเมื่อเผชิญกับความกลัวของคุณเอง เพื่อทำในสิ่งที่จำเป็นหรือเป็นประโยชน์แม้ว่าคุณจะไม่รู้ว่าคุณจะสำเร็จหรือไม่ ความกล้าหาญไม่ใช่การกำจัดความกลัว ความปรารถนา หรือความวิตกกังวล แต่เป็นการตัดสินใจที่จะลงมือทำและก้าวต่อไปแม้ว่าเราจะมีความกลัว ความหลงไหล และความวิตกกังวลก็ตาม
สุดท้ายคือความพอประมาณ temperance อีกคำหนึ่งของความพอประมาณคือการรู้จักพอดี moderation ซึ่งหมายถึงการอยู่ตรงกลางระหว่างสองขั้วเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่รับมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ในทางปฏิบัติ ความพอประมาณมักจะดูเหมือนการยับยั้งชั่งใจ การควบคุมตนเอง หรือวินัย ตามคำกล่าวของออเรเลียส คุณสมบัติหนึ่งที่ทำให้มนุษย์แตกต่างจากสัตว์คือ ความสามารถในการยับยั้งตนเองหากจำเป็น ความพอประมาณมีความสำคัญต่อการสร้างความมั่นใจในความเป็นอยู่ในระยะยาวของเรามากกว่าความพึงพอใจในระยะสั้น ตัวอย่างเช่น ในแง่ของการกิน ลองนึกถึงถุงมันฝรั่งทอด การกินทั้งถุงในคราวเดียวอาจจะดีในตอนนั้น แต่มันไม่ดีต่อสุขภาพของคุณ และอาจส่งผลเสียต่ออารมณ์ของคุณในบางครั้งด้วย ดังนั้นเราควรฝึกการยับยั้งชั่งใจ และหยุดหลังจากกัดไปเพียงแค่ไม่กี่คำ ความพอประมาณยังได้รับความช่วยเหลือจากปัญญาด้วย เพียงการคิดอย่างชาญฉลาดเท่านั้น คุณจึงจะตัดสินใจได้ว่าคุณต้องการบางสิ่งมากน้อยแค่ไหน ก่อนที่จะหยุดตัวเองไว้ ชาวสโตอิกแบ่งสิ่งต่างๆ ถึงการกระทำที่เป็นไปได้ทั้งหมดในโลกเป็น ความดี ความชั่ว และสิ่งที่อยู่กึ่งกลาง มันสำคัญเสมอที่จะแสวงหาสิ่งที่ดี หลีกเลี่ยงความชั่ว และเลือกสิ่งที่อยู่กึ่งกลางตามที่คุณต้องการ คุณสร้างความชั่วเมื่อคุณกระทำสิ่งที่ขัดต่อคุณธรรมเหล่านี้ เช่น เมื่อคุณขโมยของจากใครสักคนหนึ่ง ไม่เคารพใครสักคนหนึ่ง ทำตัวบุ่มบาม หรือขี้ขลาด หรือทำให้ใครสักคนหนึ่งป่วย คุณมีส่วนร่วมในความดี เมื่อคุณปฏิบัติตามคุณธรรมเหล่านี้ และคุณจะไม่ทำทั้งสองอย่าง เมื่อคุณกระทำสิ่งที่เป็นกลาง เช่นการไปเดินเล่น กฎเหล่านี้ในการดำเนินชีวิตไม่เพียงแต่ทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังทำให้คุณเป็นคนที่ผ่อนคลายมากขึ้นด้วย เมื่อคุณปฏิบัติตามคุณธรรม คุณจะถูกนำทางโดยความดีงามเสมอ และคุณกำลังกระทำอย่างมีเหตุผล ตามที่ทัศนะของชาวสโตอิกได้กล่าวไว้ว่า พฤติกรรมดังกล่าวสร้างจิตใจที่สงบ
5. พิจารณาภาพรวมเสมอ Always consider the big picture ในคำกล่าวสุดท้ายจากมาร์คัส ออเรเลียสสำหรับวิดีโอนี้ เขากล่าวว่า เพลโตกล่าวไว้อย่างงดงามเพียงใด เมื่อใดก็ตามที่คุณต้องการพูดคุยเกี่ยวกับผู้คน การมองจากมุมมองของนก หรือ bird's eye view และเห็นทุกสิ่งพร้อมกันในคราวเดียว คือสิ่งที่ดีที่สุด การพิจารณาภาพรวมเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการทำให้จิตใจปลอดโปร่ง เมื่อใช้ชีวิต เรามักจะอยู่ท่ามกลางทุกสิ่งเสมอ ทุกปัญหาดูเหมือนจะเป็นจุดจบของโลก ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณอยู่ท่ามกลางฝูงชนกลุ่มเล็กๆ อาจดูเหมือนว่าทั้งเมืองกำลังแออัด แต่การถอยออกมาเพียงไม่กี่ก้าวจะพิสูจน์ให้เห็นในทางตรงกันข้าม
ดังนั้นโดยทั่วไปเมื่อเราถอยออกมาหนึ่งก้าวและมองดูโลกทั้งใบและชีวิตของเรา เราจะเห็นว่าทุกสิ่งที่เราประสบนั้นเล็กน้อยเพียงใด และเราตัวเล็กเพียงใด แล้วเราจะเห็นว่า โลกนี้มีอะไรอีกมากมายนอกจากประสบการณ์ส่วนตัวของเรา หลายคนลืมไปว่า ประสบการณ์และความคิดเห็นของพวกเขา ไม่ใช่สิ่งที่มีความสำคัญอยู่ต่อด้านเดียว แม้กระทั่งกับตัวพวกเขาเอง คนที่มีประสบการณ์แย่กับสุนัข เช่น อาจไม่เข้าใจหรือไม่เชื่อว่า สุนัขสามารถเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีประโยชน์และน่าอัศจรรย์สำหรับผู้อื่นได้ เว้นแต่พวกเขาจะพิจารณาถึงความเป็นไปได้ของประสบการณ์อื่นอย่างมีสติ ในบางครั้งเราทุกคนต้องถอยออกมาหนึ่งก้าวและถามตัวเองว่า เรากำลังลืมหรือพลาดอะไรไปหรือเปล่า การทำเช่นนี้อาจเป็นประโยชน์ในหลาย ๆ ด้าน ตัวอย่างเช่น ลองจินตนาการถึงการเลือกระหว่างการทำงานที่เดิมต่อไป หรือสมัครตำแหน่งที่เพิ่งเปิดใหม่ที่อื่น นี่อาจดูเหมือนเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าตัวเลือกใดจะตอบสนองคุณได้ บางทีคุณอาจรู้สึกโอเคกับงานปัจจุบันของคุณ และไม่ต้องการความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นจากการเลื่อนตำแหน่ง แต่คุณก็ชื่นชมกับค่าตอบแทนที่ดีกว่าที่มากับมัน คุณอาจรู้สึกติดกับ แต่ยังมีอะไรอีกมากมายที่คุณสามารถคิดได้ คุณเคยพิจารณาถึงการย้ายไปสายงานอื่นเลยหรือไม่ หรืออาชีพเสริม วิธีหาเงินในเวลาว่าง ควบคู่กับงานปัจจุบันของคุณ บางทีการดื่มด่ำกับงานอดิเรก เพื่อเปลี่ยนจุดโฟกัสของคุณออกจากเวลาที่ใช้ไปในการทำสิ่งที่คุณไม่ชอบมากนัก มีความเป็นไปได้สูงว่ายังมีทางเลือกอีกมากมายในชีวิตที่คุณยังไม่รู้ตัว การมองภาพรวมแทนที่จะโฟกัสเฉพาะสิ่งที่อยู่ตรงหน้า สามารถช่วยให้การตัดสินใจได้มากขึ้น การมองภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นไม่เพียงแต่มีประโยชน์ในการตัดสินใจว่าอะไรสำคัญ แต่ยังมีประโยชน์ในการสร้างความคิดเห็นด้วย คุณจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับทางเลือกทั้งหมด หรือทุกแง่มุมของสถานการณ์นั้นๆ ถ้าคุณต้องการตัดสินมันอย่างถูกต้อง
นอกจากนี้การถอยออกมาหนึ่งก้าวยังหมายถึงการหลีกหนีจากมุมมองและอคติของตนเองด้วย เมื่อคุณละทิ้งความปรารถนาของตัวเองไปชั่วขณะ คุณอาจนึกถึงคนรอบข้าง และหน้าที่ที่คุณมีต่อพวกเขา คุณอาจคิดว่าในชั่วขณะนั้น การทิ้งขยะไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เมื่อคุณถอยออกมา และคิดถึงโลกทั้งใบ ถึงความเป็นไปได้ที่คนอื่นทุกคนจะทำเช่นนั้น ในที่สุดคุณก็จะเห็นความเล็กน้อยของความปรารถนาที่จะทิ้งขยะของคุณ เมื่อเทียบกับความเป็นอยู่ที่ดีของโลก ดังที่ได้กล่าวไปแล้ว ชาวสโตอิกคิดว่าทุกสิ่งในโลกเชื่อมโยงถึงกัน และความเป็นอยู่ที่ดีโดยรวมของโลกจะช่วยพัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีส่วนตัวของคุณด้วย ดังนั้นการถอยออกมาหนึ่งก้าวและมองโลกโดยรวม แทนที่จะมองแค่ชีวิตของคุณ จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เมื่อต้องเผชิญกับทางเลือก ความยากลำบาก ปัญหา หรือการเปลี่ยนแปลงในชีวิต คุณสามารถถามคำถามเหล่านี้กับตัวเองได้ ซึ่งอาจจะทำในขณะนั้นหรือในภายหลัง
บางทีอาจจะเป็นตอนที่คุณกำลังคิดทบทวนวันของคุณ ไม่ว่าขณะออกไปเดินเล่น หรือเมื่อเขียนบันทึกเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้น สิ่งที่ออเรเลียสเป็นแฟนตัวยง คำถามที่พบได้บ่อยที่สุดที่ควรถามตัวเองคือ ผลกระทบระยะยาวของทางเลือกหรือการกระทำของฉันคืออะไร มุมมองของคนอื่นในเรื่องนี้แตกต่างจากฉันอย่างไร ฉันรู้จักใครในสถานการณ์ที่คล้ายกัน หรือมีเป้าหมายคล้ายกับฉันที่สามารถช่วยได้หรือไม่ ทางเลือกหรือการกระทำของฉันส่งผลต่อความเป็นอยู่ที่ดีของฉันหรือไม่ มันส่งผลต่อความเป็นอยู่ที่ดีของคนรอบข้างฉันหรือไม่ มีทางเลือกใดอีกบ้างที่ฉันยังไม่ได้พิจารณา การใช้เวลาพิจารณาทุกแง่มุมของโลกจะช่วยตัวคุณเองในแง่ที่ว่ามันช่วยให้คุณเข้าใจการกระทำความคิด ชีวิต และทางเลือกของคุณได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และมันช่วยตัวคุณเองในแง่ที่ว่ามันช่วยให้คุณสามารถช่วยเหลือโลกได้ เมื่อคุณพิจารณาภาพรวมทั้งหมด คุณจะมีมุมมองที่กว้างไกลที่ทำให้คุณเป็นอิสระจากข้อจำกัด อคติ หรือข้อสงสัยที่ไม่จำเป็น ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ โปรดดูเพลย์ลิสต์ปรัชญาชีวิตทั้งหมดของเรา และสำหรับวิดีโอเพิ่มเติมที่จะช่วยให้คุณค้นพบความสำเร็จและความสุข โดยใช้ภูมิปัญญาปรัชญาโบราณ อย่าลืมติดตาม ขอบคุณมากสำหรับการรับชม